สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับ One Prime Time นะคะ วันนี้นะคะมันจะมาเล่าว่าโอนามาเป็นพยาบาลที่ออสเตรเลียได้อย่างไร คือเรื่องมันยาวมากนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองฟังกันนะ ฟังให้จบนะ เพราะว่า
เผื่อบางคนอาจจะเอาไปปรับใช้กับตัวเองได้นะคะ
สำหรับใครที่อยากจะรู้วิธีการมาเป็นพยาบาลที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ย อย่าลืมกดติดตามนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าอ้นจะมาพูดถึงวิธีการมาเป็นพยาบาลที่ประเทศออสเตรเลียทั้งคนที่จบพยาบาลมาจากไทย แล้วก็คนที่ไม่ได้จบพยาบาลมาเลยนะคะ อย่าลืมรอติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ ทำไมถึงเป็นประเทศออสเตรเลียนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ไม่มีอะไรเลย เพราะว่า พี่สาวอะเขาอยู่ออสเตรเลีย เขาทำงานเป็นพยาบาลอยู่ที่ออสเตรเลียอยู่แล้ว เขาก็เลยชวนเรามาแค่นั้นเอง เราก็เลยเลือกมาประเทศออสเตรเลีย มาด้วย Work and Holiday Visa หนึ่ง ปี แล้วก็กลับไปต่อวีซ่าเป็นวีซ่านักเรียนกลับมา มันจะเป็นเรียนภาษา หนึ่ง ปี แล้วก็เรียน พยาบาลปริญญาตรีอีก สาม ปี รวมเป็น สี่ ปี ก็คือเราได้วีซ่ามา สี่ ปี แล้วก็แฟนเขาก็ทำเรื่องติดตามเรามา ก็คือมาด้วยกันนะคะ จะบอกก่อนว่าว่านาเรียนจบพยาบาลที่ไทยมาแล้วนะคะ แล้วก็ทำงานเป็นพยาบาลที่ไทยไป ห้า ปีแล้วนะ แล้วก็เราก็ต้องมาเรียนใหม่ ทำไมต้องเรียนใหม่ เพราะว่าตอนนั้นน่ะมามัน
เราไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับพยาบาลเลยนะ แล้วก็ต้องยอมรับว่าคนที่มาออสเตรเลียเนี่ย คนที่จะมาเรียนพยาบาลน่ะน้อยมากๆนะคะ เอเจนต์ที่จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับคอร์สเรียนพยาบาลเนี่ยก็น้อยนะ แล้วเขาก็ไม่ค่อยมีข้อมูลด้วยนะ พี่สาวเขาเคยมาแล้วเขามาเรียนใหม่ เราก็เหมือนตามเขานะ เราก็มาเรียนใหม่สามปีเลย
ขึ้นอยู่กับมหาวิทยาลัยที่เราจะสมัครไปด้วยนะ บางมหาลัยเขาก็เสนอเรามาว่าเออให้เรียน สอง ปี แต่เผอิญว่าเราอะ ลงของมหาลัยนั้นไปแล้ว ถ้าเกิดเราเรียนภาษาหรือว่าเรียนคอร์สเรียนของเขาเราผ่านเนี่ย เราก็ต้องไปตาม step ของเขา เราจะไม่สามารถเปลี่ยนย้ายมหาลัยได้นะคะ คือมันจะยากมากๆนะ มันต้องทำเรื่องโอนย้ายอะไรเงี้ย เหมือนมันไม่มีเหตุผลที่จะย้ายมหาวิทยาลัยนะคะ ก็คือต้องตามนั้นนะ เราก็ต้องเรียนใหม่ สาม ปี ที่นี่พยาบาลปริญญาตรีเขาเรียนแค่ สาม ปี ไม่เหมือนบ้านเราที่เรียน สี่ ปีนะคะ ทำไมต้องมาเรียนพยาบาลนะคะ บางคนเขามาเพื่อทำงานเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ต้องลงเรียน แต่ในความคิดว่าน่ะ คือไหนๆมาแล้วอ่ะ เราต้องมาทำอะไรที่มันสามารถให้ได้เป็นคนของเขาให้ได้ พี อาร์ นะคะ ก็พยาบาลก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ ก็คือเรามีพื้นฐานพยาบาลมาจากไทยแล้ว ซึ่งในความคิดเรามันก็คงไม่น่าจะยาก จะยากอย่างเดียวก็คือเรื่องภาษา ก็เลยตัดสินใจว่าเราจะเอาพยาบาลนี่แหละ แล้วเราก็จะต้องทำให้ได้ให้มันได้ พี อาร์ ให้ได้นะคะ ก็เนี่ยคือจุดมุ่งหมายของเรานะ ก็จริงๆแล้วอ่ะถ้าใครที่เป็นพยาบาลมาจากไทยแล้ว อยากจะมาทำงานพยาบาลที่ออสเตรเลียมันมีวิธีที่ไม่ต้องเรียนใหม่เหมือนที่อ้นทำนะคะ กดติดตามนะคะ แล้วก็ติดตามอ้นคลิปหน้านะ เดี๋ยวอ้นจะมาบอกวิธีการมาเป็นพยาบาลที่ประเทศออสเตรเลียอย่างละเอียดให้อีกทีนะคะ ระหว่างเรียนมันมี หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นมานะ เพราะว่าเราเหมือนเราเรียนตอนอายุเยอะแล้วนะคะ ที่เนี่ยเขาไม่จำกัดอายุนะ อายุเยอะแล้วอ่ะเขาก็มาเรียนกันนะคะ ไม่มีปัญหาเลยนะ แล้วเราก็ไปเรียนตอนแบบอายุเท่าไหร่อ่ะสามสิบกว่าแล้วอ่ะ คือมันก็เหมือนหมดค่อนข้างจะหมดไฟในการเรียนแล้ว เราก็ต้องแบบคอยกระตุ้นตัวเองให้ให้เหมือนกับเรากลับต้องกลับไปเรียนใหม่หมดเลยนะคะ ก็ค่อนข้างยากนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวนะคะ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ส่วนใหญ่อะเพื่อนที่มีก็จะเป็นแบบเพื่อนที่แบบทำงานกลุ่มด้วยกันแค่นั้น จะไม่มีเพื่อนที่แบบออกไป hang out ด้วยกันอะไรเงี้ย มันก็เป็นอุปสรรคในการฝึกภาษาของเราเหมือนกัน บางเรื่องเราพอรู้มาแล้วตอนเรียนพยาบาลที่ไทย แล้วก็เหมือนพอถูไถไปได้อะไรประมาณนี้ มันก็จะไม่ค่อยได้พัฒนาภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือตอนอ้นเรียนน่ะอ้นท้องด้วยนะเพราะว่าที่เนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหากับคนท้องนะ คือคนท้องก็สามารถไปเรียนได้ปกติเลยนะ ตอนนุ่นอยู่ปีหนึ่งอ่ะ ก็มีเพื่อนที่เรียนด้วยกันเนี่ยเขาท้องเหมือนกัน ตอนเราอยู่ปีสองอยู่เยียสองแล้วก็เออตัดสินใจว่าเออเราจะวางแผนที่จะมีลูก เพราะว่าตอนนั้นอายุสามสิบสองแล้วนะคะ ก็ถือว่าอายุเยอะแล้วนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีตอนนั้นก็อาจจะมียาก ก็เลยตัดสินใจมีลูก ถามว่ามันยากไหมตอนเรียนไปด้วย แล้วก็ท้องไปด้วย ก็ถือว่ายากเพราะว่าเราต้องวางแผนการเรียน แล้วก็วางแผนคลอดด้วยนะคะ เพราะว่า เราต้องดูว่าวันที่เรา คลอดเนี่ย เรามีงานอะไรที่ต้องส่งหรือเปล่า ตอนนั้นเนี่ยวันคลอดของโอนะมันตรงกับวัน present งานกลุ่ม อ้นก็เลยไปคุยกับ professor ว่าแบบเออฉันขอย้ายกลุ่มที่จะ present ก่อนได้ไหม อ้นอยากจะแบบเหมือนทำ present งานให้มันเสร็จแล้วเราก็ลาคลอดนะคะ โชคดีอาจารย์คนนี้เขาแบบเข้าใจแล้วเขาก็ให้เราเปลี่ยนนะคะอ้นลาคลอดแค่อาทิตย์เดียวแล้วก็ต้องกลับไปเรียนแล้วก็กลับไปทำงาน คลอดลูกได้สามวันนะคะ แล้วมันแบบเป็นวันที่ต้องส่งงานนะ คือเที่ยงคืนของคืนนั้นเราต้องแบบส่ง essay นะคะ มือหนึ่งอะ ตบตบลูกกล่อมลูกนอนนะคะ อีกมือต้องแบบพิมพ์งาน การเลี้ยงลูกการให้นมลูกอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างสงสารลูก เพราะว่าลูกเนี่ยกินนมผสมตั้งแต่เกิดเลยนะ กินนมแม่ผสมด้วยนะ แต่ว่านมแม่ค่อนข้างน้อย เพราะเราไม่ได้มีเวลามานั่ง ปั๊มนมทุกสามชั่วโมง น้ำนมเราก็เลยน้อยนะคะเขาก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะ แต่ว่าทุกอย่างก็คือผ่านมาได้ด้วยดี อีกอย่างหนึ่งก็คือค่าเรียนที่เนี่ยค่อนข้างจะแพงนะคะ แต่โชคดีที่เรามีครอบครัวที่คอย support เขาไม่ได้ให้เรานะ แต่หมายถึงว่าเรามี แหล่งให้ยืมเงินจากพี่จากพ่อจากแม่จากแฟนอะไรอย่างเงี้ย โดยที่เขาไม่ได้คิดดอกเบี้ยเรานะคะ ก็คือถือว่าโชคดีนะ ก็ระหว่างเรียนพยาบาลนะคะมันก็ทำงานไปด้วยนะ คืออ้นหาทำงานเสิร์ฟร้านไทย แล้วก็ทำงาน Aged Care นะคะ ดูแลคนแก่ หางาน Aged Care ยังไง หลายคนบอกมากเลยว่าแบบโอ้โห เป็นพยาบาลมาจากไทยไปสมัครเดี๋ยวเขาก็รับ หรือว่าเรียนพยาบาลที่นี่เรียนพอขึ้นปีสองแล้วไปสมัครเลยเดี๋ยวเขาก็รับ แต่เอาเข้าจริงคือไม่มีนะคะ หายากมากๆ เราก็คือต้องไปเรียน cert สามใบ cert ของ Aged Care เพื่อที่จะได้ทำงานใน Aged Care นะคะ ก็จ่ายไปประมาณ สองพัน เหรียญ เรียนทฤษฎีอยู่ สาม เดือน แล้วก็ไปฝึกงานอีกเดือนนึงนะคะ ก็เลยได้ทำงานใน Aged Care ค่ะ พอเรียนพยาบาลจบแล้ว สาม ปีนะคะ ปัญหามันก็ยังไม่จบ เพราะว่าเราติดเรื่องภาษา คือเรียนจบปริญญาตรีเราก็จะได้แค่ใบประกาศมา แต่เรายังไม่สามารถทำงานพยาบาลได้ เรายังไม่สามารถขอเขาเรียกถ้าเป็นภาษาไทยก็เหมือนขอขึ้นทะเบียนพยาบาล เพราะว่าภาษาเรายังไม่ผ่าน แล้วเขาต้องการ ไอ เอล เจ็ด ทุก band นะคะ ทั้งฟังพูดอ่านเขียน ลองทุกอย่างนะคะ ทั้ง พี ที อี โอ อี ที ไอ เอล ก็คือไม่ผ่าน สอบยังไงก็ไม่ผ่านนี้เราก็มาแบบมาคิดว่าเออเราต้องโฟกัสอะไรสักอันหนึ่ง พี ที อี นี่สำหรับโอนอะคือไม่ใช่ละ พี ที อี คือแบบต้องเป็นคนที่แบบพูดพูดเก่งแล้วพูดพูดได้ตลอด เพราะว่าถ้าหยุดพูดปุ๊บไมค์มันจะตัด ส่วน ไอ เอล ไอ เอล ในความคิดว่านั่นคือจะสอบเขียนให้ได้เจ็ดของ ไอ เอล นี่คือถือว่ายากมากๆนะคะ ก็คืออ่ะ ไอ เอล ไม่ได้ละ อันนี้มันก็เลยมาโฟกัสที่ โอ อี ที ก็สอบ โอ อี ที ไปฟัง listening ของ โอ อี ที อ่ะยาก แต่ว่าเราก็แบบเออมันไม่มี choice อื่นแล้วอะเราก็เลยแบบต้องทำให้ได้ ก็สอบ โอ อี ที อยู่ประมาณสักแบบ สี่ห้ารอบได้นะคะ กว่าจะผ่าน มันไม่ใช่ว่าจะผ่านง่ายๆนะคะ มันมีปัญหาอยู่ที่ว่าช่วงโควิด ศูนย์สอบมันปิดหมดเลย แล้วตอนนั้นน่ะโอนาสอบ โอ อี ที ทิ้งไว้ที่เนี่ยครั้งสุดท้าย โดยที่ยังไม่รู้ผลนะคะ แล้วโอนากลับไทย แล้วช่วงนั้นน่ะล็อกดาวน์ก็ออสเตรเลียปิดประเทศอ้นกลับมาไม่ได้ ทีเนี้ยเราก็ติดอยู่ที่ไทย หก เดือน เหมือนเราจะไปสอบ โอ อี ที ที่กรุงเทพก็คือศูนย์สอบก็ปิด อันนี้ก็แบบทำยังไงดี ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีก็คือ โอ อี ที ที่อ้นสอบทิ้งไว้ที่ออสเตรเลียมันประกาศผลออกมา ก็คืออ้นผ่านนะคะ ก็คือดีใจมาก ภาษาผ่านอ่ะขอขึ้นทะเบียน register เป็นพยาบาลที่ออสเตรเลียได้แล้ว อันนี้ก็คืออีกปัญหาหนึ่งผ่านทุกอย่างแล้ว จะจะได้ทำงานพยาบาลแล้ว แต่ว่าโควิดกลับมาประเทศออสเตรเลียไม่ได้ก็คือต้องแบบอยู่ที่ไทยไปเรื่อยๆเรื่อยๆรออย่างเดียวนะคะ ระหว่างที่เรารอ เพื่อที่จะได้กลับเข้ามาประเทศออสเตรเลียในอ้นก็แบบโอ้โหมูสุดฤทธิ์เลยนะ ก็คือแบบทั้งไหว้พระขอพรบนทุกที่เลยนะ ใครอยากรู้นะคะ หลังไมค์ได้นะ คืออ้นขอตั้งแต่เรื่องสอบภาษาเรื่องกลับออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ย เรื่องวีซ่าคือได้หมดนะคะ ก็นอกเรื่องนิดนึงนะ จนโชคดีที่ว่าออสเตรเลียเขาประกาศให้ สิบสี่ อาชีพขาดแคลนเนี่ยสามารถเดินทางกลับเข้าออสเตรเลียได้หนึ่งในนั้นก็คือพยาบาล ก็คือแบบโอ้โหดีใจมากเราจะได้กลับแล้วหลังจากที่เราติดอยู่ที่ไทย หก เดือนนะคะ อีกปัญหาหนึ่งตามมาก็คือช่วงนั้นโหหาตั๋วเครื่องบินไม่ได้เลย หาตั๋วเครื่องบินอยู่เป็นเดือนนะคะ กว่าจะได้กลับมาได้ สรุปแล้วก็ได้กลับมาประเทศออสเตรเลียสักทีนะคะ หลังจากที่ติดอยู่ที่ไทย หก เดือนกับลูก แฟนติดอยู่ที่ออสเตรเลียก็คือแยกกันเลยนะคะ หก เดือนแยกกันอยู่เลยนะ ก็ดีใจได้กลับมาเจอกันนะคะ ทีนี้พอเรากลับเข้ามาออสเตรเลียได้แล้ว step ต่อไปก็คือเราต้องเริ่มหางานพยาบาลนะคะ ปัญหาก็ตามมาอีกก็คือหางานไม่ได้เลยสมัครไปแบบ สิบยี่สิบ ที่เขาก็ไม่รับ แม้กระทั่งเอเจนซี่เขาก็ไม่รับนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์การทำงานในประเทศออสเตรเลีย อย่างต้นคลิปมันบอกไปแล้วนะว่าอ้นทำงานที่เมืองไทยเป็นพยาบาลมา ห้า ปีแล้วนะคะ อยู่บนวอร์ด อยู่แบบเอ่อ sub critical เลยกึ่ง ไอ ซี ยู ด้วยนะ เขาไม่สนใจนะคะ ประเทศออสเตรเลียเป็นประเทศที่แปลกอย่างหนึ่งคือ ไม่ว่าคุณจะมีประสบการณ์เลิศเลยดีแค่ไหนจากต่างประเทศ แต่ไม่ใช่ประเทศเขาเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยยอมรับนะคะ เราก็เลยเป็นเหมือนแบบเด็กจบใหม่ในประเทศออสเตรเลีย ก็ตอนนั้นก็เริ่มท้อแล้วนะว่าทำไมหางานไม่ได้คิดแม้กระทั่งแบบเออจะย้ายไปรัฐอื่น พอดีมันมีโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งเป็นเหมือนสถาบันสถาบันหนึ่งที่เขาเปิดอบรมพยาบาล เขาเรียกเหมือนเป็น transition nurse คือเพื่อให้เข้าไปหางานในโรงพยาบาลได้นะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างแพงต้องจ่ายอีกแล้ว มันก็จ่ายไปประมาณ สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์นะ ตอนนั้นอะเงินก็ไม่มีนะ คือหมดตัวเลยอะแต่มันไม่มีทางเลือกเราก็ต้องต้องไปอะค่ะ ก็ไปอบรมอยู่เดือนนึงแล้วก็ฝึกงานอีก สาม อาทิตย์ มีคนที่แบบเหมือนเขาเคยผ่านการอบรมที่สถาบันนี้เขามารีวิวไว้ว่าพอเรียนจบฝึกเอ่อฝึกงานแล้วเขาได้งานจากโปรแกรมนี้นะคะ เราก็เลยอลองดูโรงพยาบาลที่เขาส่งเราไปฝึกงานน่ะ มันเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในเมือง ในใจเราก็คิดแล้วว่าแบบเออโรงพยาบาลนี้เขาคงไม่ได้ขาดคน เพราะว่ามันอยู่ในเมืองเขาน่าจะหาคนได้ง่าย แต่ว่าโชคดีเขาขาดคนนะคะ เขาต้องการคน คือโอนาไปฝึกกับเพื่อนอีกคนนึงที่อบรมด้วยกันน่ะ ได้ได้ทั้งสองคนเลยนะคะ ได้งานทั้งสองคนในขณะที่คนอื่นน่ะ ที่เขาอาจจะแบบทำได้ดีกว่าเรา แต่เขาไปฝึกงานที่ เขาไม่ได้ขาดคนเพื่อนคนนั้นเขาก็ไม่ได้งานนะคะ แต่ในขณะที่เราอะตอนฝึกงานเราก็แบบเออเรื่อยๆเปื่อยๆคือแบบคิดว่าเขาคงไม่รับเราหรอกเราก็ไม่ได้ทำดีเท่าไหร่ แต่กลายเป็นว่าเขา offer งานให้เรานะ ในใจเราคิดว่าโหมากับดวงจริงๆนะ คือทุก step ในการเป็นพยาบาลที่ออสเตรเลียของอ้นเนี่ย ความสามารถเราแบบอยู่แบบ borderline นะ แต่ว่าคือมันมันมีดวงมาช่วยด้วยก็ถือว่าโชคดีมากๆนะคะ ก็ได้งานหลังจากที่ฝึกงาน ก็เป็นสถานที่ทำงานที่อ้นทำงานมาจนถึงปัจจุบันนี้ด้วยนะ ค่ะลืมบอกไปนะคะว่าตอนอ้นเรียนจบปริญญาตรีอ่ะมันก็จะมี post graduate visa เป็นวีซ่าที่สามารถอยู่ต่อได้หลังเรียนจบอีก สอง ปีนะคะ ก็ใช้วีซ่าตัวนี้ในการแบบอยู่เพื่อสอบภาษา ผ่านไป หนึ่ง ปีแล้วยังสอบภาษาไม่ผ่านเลยนะ วีซ่าก็จะหมดละ มาสอบผ่านตอนปีที่ สอง แล้วก็ได้งาน แล้วก็ทำงานไปอีกประมาณ ห้า เดือนนะคะ ก็วีซ่าก็จะหมด ทีนี้เราก็ไปคุยกับที่ทำงาน โชคดีอีกแล้วก็คือที่ทำงานที่อ้นทำอ่ะเขามีสปอนเซอร์นะคะ เราก็ไปคุยกับเขาว่าเออเนี่ยวีซ่าฉันจะหมด คุณช่วยสปอนเซอร์ฉันได้ไหม เขาโอเคเขาตกลงก็โชคดีนะคะ ได้วีซ่ามาอีก สาม ปีเป็นวีซ่า sponsorship จากที่ทำงาน ตอนนี้อ้นก็ถือสปอนเซอร์วีซ่าอยู่นะคะ แต่พอดีว่าเเราโชคดีอย่างหนึ่งก็คือช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยทำให้คนเข้าประเทศน้อยลง เขาขาดแคลนพยาบาล เพราะฉะนั้นเกณฑ์ในการอขอ พี อาร์ ก็ลดลง เราก็เลยมีโอกาสที่จะขอ พี อาร์ นี่อ้นก็เลยแบบเหมือนสมัครขอ พี อาร์ ไปแล้วก็ได้ invitation มานะคะ ตอนนี้ก็รอผลอยู่ ถ้าเกิดว่า พี อาร์ ผ่านก็คืออ้นจะได้เป็นคนของที่นี่นะคะ
ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นเส้นทางการเป็นพยาบาลในประเทศออสเตรเลียของอ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยมีแบบอะไรที่อยากจะถามก็มาคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะอ้นจะมาพูดเกี่ยวกับการเป็นพยาบาลที่ประเทศออสเตรเลียนะอย่าลืมติดตามกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย